ไปนครพนมไปไหว้ปู่พญานาค
ด้วยความฝัน
อันนี้ความฝันของข่อยเด้อ
ความฝันค่ะ
ความฝันของข่อยบ่แม่นตัวเลข
ค่ะ
แต่ว่าฟังเอา กลางคืนมาข่อยเลยฝันข่อยบ่ได้คิดหยังเดะหมู่ว่าสิชวนไปเนาะ เจ้ารู้บ่พะนะในความฝันน่ะ
อืม
เจ้ารู้บ่ว่าพญานาคมีจักตระกูล
อืม
เพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ย มีจักตระกูลละปู่พะนะ มีทั้งหมด50ตระกูลพะนะ
ป๊าด
อืม มี50ตระกูล
โอ้ข้อยเลยตื่นขึ้นตี 5:50เท่าใดนี่ล่ะข้อยเลยตื่นขึ้นมาน่ะ เป็นตัวเลขบ่หมู่เจ้าว่าข้อยก็บ่รู้เดะอันนี้
ก็ 50จะหีดนี่แหละเนาะ
แม่นแต่ว่าข้อยมักอันนี้เดะข้อยมักล่าง
ให้เราตีเอาบ่ค่ะความฝันบ่แม่นตัวเลข
อ๋อ 50ล่างแม่นบ่มาดาม
แม่นข้อยมักล่างเดะเพราะว่าในสูตรยายแหมสูตรยายข้อยมัก
มันตรงกันแม่นบ่
แม่นมันเป็นเลขกลับไปกลับมา
อืมนี่คือความฝันของมาดามเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้คือความฝันเดะค่ะเนี่ย
หลังจากที่ให้แนวทางในเลขสูตรไปเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าแนวทางในสูตรนั่นเราให้ไป550กับ450
ค่ะ
ที่เราให้ไป แต่ว่าอันนี้เป็นเลขความฝัน ฝันจั่งซี้อีหลีฝันจำได้พร้อม
ย้ำความฝันแหน่มาดามว่าจั่งใดเกาะค่ะ
ฝันเพิ่นว่าจั่งซี้เจ้ารู้บ่พญานาคมีจักตระกูล
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายตระกูลเดะเพิ่นว่าจั่งซี้เจ้าของก็ฟังเพิ่นซื่อๆเนาะเราก็บ่รู้ก็ฟังแต่ว่าบ่เห็นตัวตนเพิ่นเดะ
ที่
ไม่
ค่ะ
เพิ่นเว้าบ่ค่ะ
เห็นตัวตนเพิ่นเลย
อ๋อ
แค่เพิ่นเป็นเสียงถามมาแล้วคล้ายๆว่าเจ้าของก็มีจักตระกูลหยังบ่นะ
อืม อืม
รู้บ่ทั้งหมดมีอยู่50ตระกูล เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกเลขข้อยบ่ข้อยก็บ่รู้คือกัน
อืม ค่ะ
จริงๆอะมันบ่ได้ฮอด50แต่ว่าเพิ่นนี่บอกว่า50ตระกูล
จั่งว่า 50ตระกูลปัดพญานาคหลายปานนั้น
ปกติพญานาคมีจักตระกูล
โอ๊ยแน่ๆในตามประวัติเราก็บ่รู้แน่ๆคักๆดอกเนาะจักสิไล่อั่นอิหยังก็พงถ้าแม่นหมายถึงว่าเพิ่นไล่เชื้อสายเนาะ
ค่ะ
ไล่พงอิหยังสาคณาญาติของเพิ่นนั่น
ค่ะ
อาจจะหลายก็ได้เดะเราก็บ่รู้คือกันเนาะ
แต่ว่าที่นั่นกัน
แต่ว่าตามจริงมี4ตระกูลหรืออันนี้บ่เก้าบ่
เก้าอะ
วันปูบอกเลขสองโตวบ่ครับ 50
เอ้าก็จั่งว่าเจ้ารู้บ่พญานาคมีหลายตระกูลเดะ
นี่คือบอกเลขนี่เนาะ ตั้งใจบอกจะหีดนี่เดะนี่
เจ้ารู้บ่พญานาคมีจักตระกูล
50มันบ่แม่นดอก 50แม่นบ่มาดาม
มีหลายตระกูล เพิ่นว่า เพิ่นเลยว่ามีอยู่50ตระกูล เพิ่นว่า
ในความฝันเนาะค่ะมาดามเนาะ
ตื่นขึ้นมาสอดแจ้งพอดีเนาะ
ค่ะ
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 เอาก็เลยอั่นโทรหาหมู่ที่เขาจะพาไปไหว้ไหว้ก็ตั้งใจไปไหว้เพิ่นแล้วก็ตอนที่เราไปไหว้พระอาทิตย์ทรงกลดก็เข้าไปถึง9โมงพอดีเห็นบ่
ค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นแม่นบ่พระอาทิตย์จะตรงเพิ่นพอดี
อืม
พระอาทิตย์ทรงกลดอยู่แป๊บหนึ่ง
ในความเห็นน่ะบ่ค่ะตอนที่เห็น
แม่นในความเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป อันนี้ลงเลขฝันให้นำแหน่จ้ะเขียนเลขฝันให้นำแหน่อันนั้นเลขเด็กน้อยนั่นน่ะ
ครับ
เออเด็กน้อยบอกปู่
เลขฝัน อย่าลืมเขียนเลขฝันลงนำ
แต่ว่า แต่ว่ามาดามว่าหลังจากที่เด็กน้อยบอกแล้ว
ใส่ 5005
คืนนั้นมาดามก็ไปฝันอีกบ่แม่นบ่
แม่นค่ะฝันไปที่เก่าอะจักเขาเจ้าเอาวัวเอาควายเขาเจ้าจักแม่นจักเฮ็ดหยังคล้ายๆว่าเป็นเลี้ยงกันกินกันจั่งซี้แหม
ฉลองบ่มาดาม
แม่นประมาณนั้นล่ะ
อืมฝันมื้อใดนั่น
เขาเจ้าหาข้าวหาของมาสู่กันกินฮะ
ฝันมื้อใดค่ะ ฝันมื้อใด
ก็ฝันหลังจากเด็กน้อยบอก
อืมแสดงว่าคล้ายๆกับว่าเลขมันสิเข้าบ่แบบฉลองอิหยังกันซี้เนาะ
ฮ้ยอันนี้ก็บ่รู้เด้อแต่ว่าฝันดีเดะ
อัน ที่ว่าหม้องเก่านั่นคือเป็นอิหยังก่อนมาดามว่าเลขที่เท่าใดค่ะ
อันบ้านเลขที่แต่เก่านั่นก็54หรือ45นี่ล่ะก็ลืมแล้ว
ค่ะ
เออตั้งแต่เราอยู่ตั้งแต่น้อยๆแหมค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อมันก็ตัวเดียวกันตัวมาดาม
ฮ้ยอันนี้บ่รู้เด้อแต่ว่าเด็กน้อยบอกนั่น542
บ่ครับแบบความฝันนะแม่มาดามให้ 50
อันความฝันนี่เราบ่ได้เป็นตัวเลขเนาะแต่ว่าเพิ่นเว้ามาว่า 50ตระกูล
มันบอก 50 ครับ
50ตระกูล
เอออันนี้คือเพิ่นเว้าเองแต่ว่าอันนั้นเป็นเลขสูตรเลขสูตรเราเองนั่นเลขสูตรข้อยเองเดะนั่น
จ้ะ
ครับก็มี50 ด้วยกันครับ
อืม จังว่าข้อยว่าถ้าหมู่เจ้าบ่มานั่นบอกข้อยบ่ลงพร้อมข้อยบ่ลงในช่องข้อยพร้อมข้อยว่าจั่งใดงวดนี้ข้อยบ่บอกไผดอกข้อยว่าข้อยสิ
กาอำมาคนเดียวเลยบ่ครับ
ข้อยบ่รู้แล้วข้อยว่าข้อยขออันนั้น
เอ้าที่แรกว่าจั่งใดก็สิบ่บอกผู้ใดบ่
ว้ายว่าสิบ่ลงช่องบ่ลงหยังพร้อมพู้นแหล้วเนาะ
ที่แรกว่าสิอักเอาผู้เดียวซั้นบ่
โอ๊ย วันที่ 29แล้ววันจะว่าวันพระใหม่แล้วจั่งใดพวกเจ๊ตังก็บ่มาดอกว่าเพิ่น
<laughs>
จั่งใดเพิ่นก็บ่มาดอกคิดในใจ
ค่ะ
เออ
อ๋อยังมี
อา
จั่งใด
FC รออยู่ค่ะว่าถ้ามาดามไปวัดมาน่ะสิมีโชคก็เลยเพิ่นตามมาแหมค่ะก็เลย
จั่งใดพากันมาเนาะ
F
มาแหมค่ะ
ค่ะ FC ก็รอเนาะป้าแสง
แม่นค่ะ
แต่ว่าอั่นถ้ามาก็บ่แพงดอกเว้าให้ฟังเบิดแต่ว่าบางคนว่าเลขสิเพี้ยนสิหยังซี้เนาะมันบ่เพี้ยนดอกคือจั่งอั่นอิหยังเกาะโอ๊ยแต่ว่าก็67มั้งหั้นแม่นบ่ที่
ค่ะ
ค่ะ
ฝันกลายเป็น61เนาะ
ค่ะ
มี FC ถูกเดะข้อยขึ้นไปวัดภูน้อยแม่น
เอ้า บ่
FC มาขอถ่ายรูปนำนั่น
โอ้
4-5คนนั่น
เขาเจ้าถูก
เขาเจ้าถูกเขาเจ้าซื้อไว้เบิด6จั่งซี้เขาเจ้าก็ซื้อเป็น 9เออ
บ่ แสดงว่าเขาเจ้าถูกทั้งบนทั้งล่างบ่
เขาเจ้าเลยถูก 61
อ๋อค่ะ
ป๊าด
เขา เจ้าเป็นคนที่
คนมีดวงเนาะ
มีดวงเขาเจ้าเลยเฮ็ดถูก
อันเจ้าของมันอิหยังล่ะทื่นเอาแต่6 7เนาะ
ค่ะ
อืม
ครับตอนนี้เป็นความฝันมาดามอยู่ในพอดีตรงกับมาดามที่ให้ไปพอดีเลย
แม่นแต่ว่าอันนี้เป็นเลขสูตร
ครับปูเพิ่นมาบอก 50 50 ตระกูล
เลขสูตรที่เราลงไปนี่
ครับ
อันนี้เลขสูตร เนี่ย อันนี้คือเลขสูตร
ความฝันกับตรงกับปูมาบอก ปูบอกว่าพญานาคมี50ตระกูลแม่นนี่บอกครับ
อันนี้ แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้น
มันก็ตรงกันกับที่มาดามให้นะครับ
เออแต่ว่าก็เป็นเรื่องแปลกอยู่ที่มาตรงกับเราให้เนาะ
แม่นค่ะแม่น
ครับ
เป็นเรื่องแปลก
มาดามก็เขียนไว้50ก่อนเลย
แม่นค่ะอันนี้คือเจ้าของมัก
ครับ
เพิ่นถามว่าพญานาคมีจักตระกูลแม่นบ่คะมาดาม
เพิ่นว่าเจ้ารู้จักบ่
ค่ะ
พญานาคกันมีหลายตระกูลเด้
ค่ะ
เออ เจ้ารู้บ่พญานาคมีจักตระกูล มีหลายตระกูลเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
จ้ะ
เออ มีทั้งหมด50ตระกูล เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของตื่นขึ้นโอ๊ยแม่นเลขบ่วะก็ยังคิดๆอยู่แต่ว่าเจ้าของไปก็หยิบแต่ลอตเตอรี่50นั่นล่ะ
ครับ
หยิบไว้แล้ว50แม่นบ่
แม่น
เอาโซ่
มาดาม
บ่กลับ
ไม้กันนะมาดาม
อ่ะโชว์
บ่กลับ
เอาตัวเลขความ
ตัวเลขให้ใหม่
พร้อมเด้
ฝัน
นะคะ
เออ อันนี้เป็นเลขสูตร
เอาย้ำตัวเลขความฝัน เลขสูตรบวกกับความฝันนะครับ
แม่น เลยมาตรงกันกับความฝันเด้อ
มาตรงกันพอดี
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม
ฝันอันนั้นฝันวันพระแม่นบ่คะมาดาม
แม่นค่ะ ฝันวันพระฝันก่อนสิไปหาเพิ่นพร้อม
ค่ะ
อันอยู่นครพนมแหมปู่ศรีสัตนคราช แต่ว่าเป็นเสียงผู้ชายล่ะ
อืม
ที่เว้ามานั่น
ค่ะ
เป็นเสียงผู้ชายเด้
เสียงผู้ชายบ่มาดาม
แม่นค่ะ เป็นเสียงผู้ชาย อันที่ถามว่าเจ้ารู้บ่พญานาคมีจักตระกูล
ครับ
มีหลายตระกูลเด้เพิ่นว่า
พญานาคมีจักตระกูลว่าติ
แม่นเพิ่นเลยว่ามีอยู่50ตระกูล ตื่นขึ้นก็เพิ่นบอกเลขบ่วะ
คือตรงคักตรงแน่แท้กับอันที่เขียน
เอออัน
ตรงกันมา
ไว้แต่ดนนี่แหม
ครับน่าจะตรงกัน
แม่นอันนี้เราลงให้ตั้งแต่โดนเด้เนาะ
แม่นค่ะเรามา
แม่น
โอ๊
ตาม
ย
แสดงว่าฝันย้ำเด้อค่ะพี่น้อง50 ตรงกันเป๊ะเลยนะคะ
แสดงว่าปูมาบอก
ว้ายข้อยก็ยังว่าโอ๊ยสูตรก็ปล่อยไปแล้วมันตรงกันเจ้าของก็เลยว่าโอ๊ยบ่ลงให้อีกดอกเจ้าของในใจนั่นแหม
แสดงว่าสิกะว่าสิอักเอาผู้เดียวซั่นบ่นี่
ว้ายซื้อแล้ว
คันแม่น
ตัวที่ซื้อแล้วตัวใด
บ่มาหานะคะ
แม่น
มาดาม
ก็นี่ล่ะค่ะตัวเดียวนี่ล่ะแต่ว่าอันนี้สามตัวบ่ได้เอาซ้ำเด้นี่เอาแต่อันตัวเดียวนี่เอาแต่ 50นั่น
50 นี่บ่ โอ้เอาแต่หางมัน 50
อ๋อ
แม่น
ซื้อไว้
หยิบจับ
ค่ะ
แล้ว
ฉลากไว้แล้วเนาะค่ะออม
แม่นค่ะ
ฉลากรัฐบาลเราเนาะค่ะ
ลอตเตอรี่นำนี่ซื้อไว้แล้ว
ปู่มาย้ำตัวเลขเนาะมาดามเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเจ้าของเป็นมักลางเด้แต่ว่าอันเลขเด็กน้อยมาบอกกันมักบน
เอาเปิดครับไปเรียกอีกหน่อยบาทนี้
อันใดอันนี้เลขเด็กน้อย
เลขเด็กน้อยมาบอก
เพราะว่าเด็กน้อยเที่ยวก่อนนั่นเขามาอั่นผู้ซื้อนั่น16 มันออก
เปิด ครับ
ค่ะ
61บัดที่นี่เด็กน้อยมาบอกตัวเดียวนี่เด้เนี่ย ตัวเดียวนี่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดอันกลับไปกลับมาให้เนาะนี่เด็กน้อยบอกตัวเดียวนี่ นี่
542
542นะคะเด็กน้อยมาบอก
แม่นค่ะ
อืมครับ
นี่ เอา
เด็กมาบอก
อันนี้
542นะคะ FC
แล้วแต่ผู้มักเด้อเนาะ
ชอบกระจัด
ค่ะนำไป
เอา
คัดกระพาน
พิจารณาค่ะ
เอานี่
เด้อ
FC
แม่นค่ะ
พี่น้อง
มาดามเนาะก็เป็นผู้แบ่งปันแนวทางค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ก็คือเอามาเว้าให้กันฟังเนาะ
ค่ะ
บ่แพงเด้ขอให้มาสามตัวเพิ่นแฮ่งคักแล้วเนาะ
ให้ FC ทุกคนนะคะ ที่เขามานะคะใช้สติใช้วิจารณญาณนะคะ
ว้าย
เด็กน้อยบอกแล้วก็เลขสูตรมาดาม ความฝันย้ำอีกนะคะเนาะมาดาม
ไว้ถ้าออกสามตัวตรงตัวนี้ก็สิเปิดอันโรงทานน้ำหน้าบ้านเลยแหล้ว
มาดามสินะ
นี่เนี่ย
สิเห็นเนี่ยน่ะ
ถ้าแม่นออกตัวนี้กับตัวนี้อันล่างนั่นนี่นี่นี่
ครับ
ถ้าแม่นว่าออกจะได้ก็มาดาม
นี่ ฮะ
ถ้าแม่นว่าออก
ไว้ถ้าออกก็เปิดโรงทานน้ำกาแฟสดมากินโลดแล้วนี่
ถ้าแม่นออกตัวนี้ตัวใด
เนี่ย แม่นว้าย
542 เด็กน้อยบอก
พวกเจ๊ตังสิมากินกับมาฮะ
542เด็กน้อยบอกกับเลข 50นี่แม่นบ่
แม่น 542นี่ตัวเดียวนี่เด็กน้อยบอกนี่ แต่ว่า50นี่เจ้าของฝันกับตรงกับเลขสูตร
ค่ะ
เพิ่นก็สิฟังไปแล้วเนาะเว้าหลายรอบเพิ่นก็สิรำคาญ
ค่ะ
เอาเฮา
เอาตามนี้ละพี่น้อง
แม่นค่ะ
ถ้าแม่นออกเลขตัวนี้สิเปิดโรงทานหน้าบ้านเลยบ่
แม่นโรงทานน้ำหน้าบ้าน กาแฟสดพร้อมบ่แพงมากิน
กินฟรีพี่น้อง
แม่นค่ะอีหลีปู่โรงทานน้ำอีหลีเอาถ้าอยาก
อ่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อเมตตาลูกหลาน
ให้เฮ็ด ถ้าอยากให้เฮ็ดก็สา
วันที่1 พฤศจิกายนนี้กินฟรีนะคะ
ธุเด้อปู่เด้ อ
ถ้าออกตัวนี้
อืม
ให้เมตตา
นะคะ
แม่น
ลูกหลานเนาะ
มาดามบอก
ค่ะ
เจเนาะน้องมาดาม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ย ผู้ใดถือกหลายก็อั่นมาเฮ็ดนำกันก็ได้เด้อ
อืมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โรงทานน้ำเนาะ
ค่ะ
โอ้ยได้บุญตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดน้อยๆก็ได้บุญเด้ แม่นบ่ล่ะ
อันนี้คือเด็กบอกเด้อค่ะเด็กบอกมาดาม
แม่นค่ะอันนี้เด็กน้อย
ค่ะ
ชื่อปู่เพราะว่าเที่ยวก่อนนั่นเพิ่นให้16เด็กน้อยเที่ยวก่อนนั่นรุ่นเดียวกันเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันแปลกตรงที่เรางวกกลับขึ้นมาแล้วอุ้ยยังไม่ถึงปู่เลยปู่บอกแล้วนั่น
ค่ะ
คือสิเว้าเป็น
เนาะ
<laughs> โอ้เด็กหน่อยก็แสดงว่าซื้อถึงปูได้อีหลีเนาะค่ะมาดาม
เฮ้ย เลยว่าเฮ้ยเพิ่นมักเด็กน้อยบ่เด็กน้อยก็เด็กน้อยตะปุหน้าก็หน้าแบบบานๆนั่นนี่พร้อมเด้เด็กน้อยโหงวเฮ้งพร้อมนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แปลกแต่ว่าเดินยังมาหอดปู่ปู่บอกแล้วนี่นะก็มาเว่าเป็น
ว้าย แม่น ปู่บอกแล้วพะนะโอ๊ย
ครับ
แปลกเด้
ครับแม่นอยู่แปลกอยู่
ข้อยก็บ่ได้อัดไว้เนาะข้อยก็บ่ได้ ข้อยแอดมินอยู่ก็จริงแต่ว่าข้อยก็แอดมินขี้คร้านเนาะ
ปู่บอกแล้ว542 นะคะ
ปู่บอกแล้วยังไม่ถึง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ